ไปต่อนะฮะจากอำเภอแม่จริมไปที่อำเภอเชียงกลางครับ อำเภอเชียงกลางท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลเปือท่านเป็นผู้ช่วยหมู่ที่10เตรียมตัวมามันกับท่านประราวเสียงเนาะเพลงต้นฉบับของศิลปินเฉลิมพลมาลาคำนะครับท่านผู้ช่วยชานนท์สุโรพันธ์กับบทเพลงเสียงจากผู้ใหญ่บ้านติดตามครับ เฮ้แพ้เป็นหยัง
มีหยังอีไลอีไลมีหยัง
ข้าเจ้าไม่ใช่ข้าวโพดแล้วใครมาพูดแล้วข้าวโพดข้าเจ้า
แล้วบาลักบะได
เลิกตะคืน
อ๋อยังผู้ใหญ่แบบประกาศฮื้อเนาะ
ข้าเจ้ามาปวดใจ
ได้ยังผู้ใหญ่จะประกาศฮื้อโอเคก่อนเนาะ ประกาศ พ่อแม่พี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไผ่หูมาลักข้าวโพดอีลานี่แน่ เฮ้ยจ้อยมาพอจิมถ้าหวานพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หูจักเนาะก็ฮือมาแจ้งผู้ใหญ่จุมนะครับ
เขาโปรดเฮีย
เนาะข้าวโพดไผก็จังมาลักอยู่แน่บัดอีแล้วเนาะใส่บัดแล้วเตื้อแน่เนาะ เนาะ ต่อไปนี้ก่อนย้ำผู้ใหญ่จะเปิดเพลงให้ฟังเนาะครับเนาะมาฟังเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเนาะครับผม
เขาโปรดเฮียลองเพลงให้ฟัง เหมาะที่สุดเหมาะที่สุดนี่ ของแต้นี่มาในชุดยูนิฟอร์มอันเอาแมงด้านบนนั่นลงมาลุ่มสักกำนะครับ เขาโปรดเฮียผู้ใหญ่ร้องเพลงให้ฟังมันจะได้คืนกะอ่ะห้ามเหียก่อน นี่หมอเพื่อโคซกก็ได้นะครับสองท่านนี่เป็นผู้ใหญ่แต่เนาะ ขอเสียงตะกี้แหมกำนะครับที่ว่าเขาโปรดเฮียนะเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่มีให้เขาโปรดนะท่านผู้ช่วยมานี่อ่ะหนึ่งสองสามขอเสียงสดนะครับเนาะหนึ่งสองสาม
ไอ้พ่อผู้ใหญ่เจ้าครับพ่อข้าเจ้า
ฮ่า ฮ่านี่ จะมา
มันอันจ้า
จะมาเหม็นซักเหม็นสีกูนี่เนอะ
ข้าเจ้าก็แปลงผมมันเจ้านะข้าเจ้าอย่าไปได้ฟ้อนคนไง
มึงอย่าคิดว่ามึงงามกว่ากูนะอินนี่ หายมาแต่ผู้ช่วยมั่นใจเหลือเกินนะมึงนี่หนา ผู้ช่วย อันซ่อมเหมือนก็ครับนี่
อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
ครับ
อาทิตย์กว่าๆ
ทำไมถึงชอบเฉลิมพลมาลาคำนี่นอหมอ
ที่ว่าแนวเสียงผมมันได้
รบกวนอู้ใส่ไม้หน่อยนะครับ
ที่ว่าแนวเสียงผมได้
มันได้นะเนาะขอฟังสดๆได้ก่อนผู้ช่วยฟังแบบบ่มีดนตรีเนาะ มึงฟังอีนี่มึงฟังของแต่นี่ เจ้า เอาท่อนหกก็ได้หนึ่งสองสามเพลงเมื่อกี้ก็ได้ครับเพลงแดกตอนแดก
เสียงนี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเลือกให้มาทำงานรับราชการด้วยความจริงใจ
โอ้ จะไปจะลึกจะลื่น มันจะล้ำหน้าผู้จ้วยเปิ้น กูบอกมึงกี่รอบแล้ว เดี๋ยวเตอะ มันจะล้ำหน้าเปิ้น ใจ๋เย็นๆ ก่อน เจ้า ว้าย ว้าย ฟั่งไปบิณฑบาตก็อีก
ฟั่งกะเจ้า
ว้าย เอ้า ต่อครับ จะถามท่านว่า บ้านท่านคือบ้านอะไรฮะ ชื่อหมู่บ้านนะท่านผู้ช่วย
บ้านหนองผุกครับผม
อู้ไทยพร้อมนะ <laughs> เป๋นคนเมียงก็เป๋นคนไทย
เมืองนะครับ
ก็จะอู้ไทยอย่างอั้น
ลืมตั๋วไปหน้อยนึ่ง
แต่เมื่อกี้เฮาลักหันเด้อ ต๋อนตี้สมาร์ทเตอร์ ต๋อนลงคันไดมานี่ตะกี้น่ะเนาะ กูจ่วยมานี่น่ะ ลงมาอีกนึ่งสอง แล้วกะทิ <laughs> จะนี่ฮะ มันเป๋นหยังเหรอ
มันเป๋นสไตล์
มันเป๋นรูปแบบเนาะ แล้วอันนี้แมงหยังถามกำเด้อ
แมงผู้ใหญ่
ขอเสียงตะกี้สิครับ ว่าจะใดก็ ผู้ใหญ่จะจัดก๋านจะใดหื้อก็ครับ
ไปยังผู้อ่อน ถ้าเจ้าบ้านเขาได้เนี่ย ปะปะใส่นี่นะ มาบอกผู้ใหญ่จิม ยังผู้ใหญ่จะไปจัดก๋านหื้อ
ผัวเมียผิดกั๋นแจ้งได้ก่อ
ได้ก่ะครับผม ตึงวันนี้เขาก็มาแจ้งอยู่แล้วครับผม
ใค่วิธีจัดก๋าน ท่านผู้จ้วย ผู้จ้วยกับผู้ใหญ่ก็อันเดียวกั๋นนะเนาะ เวลาผัวเมียผิดหัวกั๋นนี่ เขาจะปรองดองเปิ้นจะใดนะท่านมี
เอาผัวมันมา
กูบอกหื้อมึงอู้เต๊อะนะ จะไปเดียด เวลาเฮาจะปรองดองนี่เป๋นจะใดก็ครับ เวลาเฮาจะจั๊วะหื้อผัวหื้อเมียเปิ้นคืนดีกั๋นนี่เนี่ย
โอ้ เฮาต้องปะเลาะปะล่อมมันก่อนกา มันจะใดเนาะ อี้เนาะ เหมือนดีเจจ๊อบจะว่า อัน ไปผิดกับเมียเนี่ย เป๋นตั๋วไปเยียะหยังมา อี้เนี่ย เฮาก็จะถามก่อนว่าตั๋วไปเยียะหยังมา ถ้าว่าตั๋วไปเยียะผิดกา เออ ตั๋วก็ต้องขอโต้ษเมียนะ บ่ใจ้ว่าตั๋วบ่ขอโต้ษเมียนะ แม่นก่ออั้น
ใส่มาหลายก่อนี่ <laughs> เอาไปฮับพวงมาลัยเลย ไป เจิญ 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 สำหรับทีมของเราสนุกสนาน เขาไปตังหน้าปุ้นแม่เหยไป นางเครื่องกะมะ เม็ดซุยลุยขาวโจ๊ะโฟะ แต่ละคนนี่ โอ้ย คนนี้กะมะนี่ สวัสดีเจ้า ไปเลย ไปฮับรางวัลเลย อำเภอเชียงกลางนะครับ สนุกสนานมาก
ครับ ครับ
อำเภอเชียงกลางนะ อะ ยังจะได้
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> แมงนี่มันตึงม่วน
ครับ ขอบคุณครับท่านครับ
อำเภอเชียงกลางนำโดยท่านนายอำเภอรุ่งโรจน์สถานนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอเนาะ พาความสุขมามอบให้กับพี่ๆ น้องๆ ที่งานกาชาด มาแนวเฉลิมพล อ่ะ ถ่ายรูปเหียก่อน ถ่ายรูปเหียก่อน หางเคียงพ่องมาเตี้ย ถ่ายรูปเหียก่อน ว่าจะฟังไปแน่ เออ ถ่ายรูปเหียก่อน อุ้ย ชุดแต่งก๋ายท่านผู้จ้วยกะมะเนาะ แต่งตั๋วมะ หนึ่ง สอง สาม ทีมเชียงกลางสู้ <laughs> เออ เอาตี้มึงสบายใจ๋เต๊อะอีเฮ้ย เอามันว่าเต๊อะแม่เนาะ จะกิ้งจะเกียกจะใดก็แล้วแต่ เฮ้อ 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 หันเตียวไหล จะไปยะ หันเตียวหลองออกกล้องบ่ได้นะ เขาจะแบนเฮานะ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้เชียงกลางหน่อยจ้า เหมาะที่สุดนะครับเนาะ อำเภอเจียงกลาง จากอำเภอเชียงกลางขอไปต่อนะจ๊ะทุกคน วันนี้จะมีการออกสลากกาชาดการกุศลด้วย